สวัสดี สวัสดีกันเมื่อทุกคนทุกคน วันนี้ก็พบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชานนะทุกคน
โดเย่
น้องดีน้องสาร <laughs> วันนี้ทุกคนน้องดีมที่ไปเอาหมักนัดน้ำพ่ออยู่สวนเนาะซึ่งพอแล้วได้ปิดอ่าพอแล้วกับน้องด้าได้ปิดมาอันแล้วว่ายังบ่แล้วน้องดีมบ่ฮู้เนาะเพราะว่าน้องดีมหาจะเลิกโรงเรียนมาน้องด้ามาก่อนเนาะทุกคนแล้วก็เลยไปปิดก่อน น้องดียังนะอยากกินหมักนัดบ่ดี
อือฮึ
เดี๋ยวดีมเอาหมักนัดมาปอกให้กินเด้อ
อือฮึ
โอเคเดี๋ยวทุกคนเดินทางไปเอามังนัดเลยน้องดีมสิมาปอกให้น้องดีกินเนาะว่าสีหวานหรือสีส้ม
นั่นเย่
น้องดีโดย น้องดีสิไปเอามังนัดมาสิมาปอกสู่น้องดีกินว่ามักนัดสีหวานหรือว่าสีส้มเนาะทุกคนเนาะ
นี่ขวดขวด
ว่าอันนี้เป็น
ขวดขวด
มังนัดพอแล้วปลูกเองเนาะทุกคนซันกะ
นี่มันด้วย
เดินทางไปเอากันเลยทุกคนน้องดีก็ชิบะถุงมาใส่เนาะผมน้องดิมน้องดีมมา งานแล้วน้องดิมฮอนน้องดิมสระผมกันเลยผมเปียก ยังไม่ได้มา ฮะไปทุกคนน้องดิมซีไปเอามาว่าเบิ่งกันน้องดิมซีได้จากหน่วยมาเนาะ ไปโอเคทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะสวนก็อยู่ทางนี้ นี่สวนน้องดีมเดี๋ยวสิเข้าไปกันเลยทุกคน มาฮอดสวนแล้ว <laughs> ไปเข้ากัน ไปสวนเข้าไปสวน ชึบ น้องได้อยู่บ่น้อยนะเรือสิไปใส่แล้วเนาะ มวนบิดปิดบะเมียนเราไปคนอื่นแล้วอะ เราบ่เห็นอยู่เที่ยง ไอ้ด้า ไอ้ด้า ด้า น้องด้าไม่อยู่ ไอ้มังนั่นน่าจะอยู่เที่ยงเดี๋ยวไปเบิ่งกันทุกคน ว่าสิมีหรือว่าพอแล้วสิไปเมียนบนอื่นเออเดี๋ยวเข้าไปกันเลย นี่ โอ้มีกล้วยพร้อมแต่บางนัดบ่ฮู้สิมีหรือไม่นี่ทุกคนตอนนี้ยัง มาฮอดละเดี๋ยว เฮ้ยน้องดิมเห็นแล้วนี่ อุ้ย อุ้ยทุกคนมีแต่มากเหลืองๆเปิ้ ป้าดูทุกคน เฮ้ยทำไมมันแบบเยอะขนาดนี้ ป้าทุกคนไม่น่าเชื่อ โอ้ สุกสุกอันสุกแบบ สุกครั้งแรกจากหน่วยวะ สองสี่หก เดี๋ยวนะสองสี่หกแปดสิบสิบสอง โอ้สิบปลายหน่วยทุกคน น้องดีมจะเอามือล่อนบ่อยนะ จะเอามือล่อนบ่นะ เอาไปก่อนจักหน่อยวะกระเป๋าของดีมคือเอาน้อยแล้ว <laughs> น้องด้าไม่อยู่อุ้ยทุกคนนี่แบบสุกกับมดเนาะเฮ้ยทุกคนปีนี้ถือว่าได้กินก็ อ่า ปีนี้นะคะทุกคนถือว่าได้กินนะเพราะว่าแต่ละปีน่าจะได้กินแค่หมากสองหมาก อ่าประมาณนั้นแต่ปีนี้แบบได้เยอะมาก <laughs> ว้าน้องดีจะเอาไปหมดไหมเนี่ยถุงก็เอามาแค่เนี้ยหรือว่าจะเอาไปประมาณสามสี่หน่วยแล้วก็ไปปอกแล้วค่อยกลับมาอีกนะทุกคนอ่ะไป <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเอามา ว้าทุกคนนี่ ว้า หมักนัดที่ปลูกปลูกเองนี่อ้อซับหน้า ว้าทุกคนอ๋อ หน่วยแบบงามขนาดเดี๋ยวน้องรีบสิเอาไป โทษที่สิเอาไปได้เนาะ อึดหน่วยใหญ่ๆซะ ว้าเป็นตาหวานขนาดเนาะ เดี๋ยวหักอันนี้ออก อือหือ นี่ได้ละ หมักหนึ่งนี่ หมักใหญ่มาก ลงไปเลย หมักที่สอง อือหือ แข็งมากเลย อันนี้จะเป็นมากมากไม้ปลอดสารพิษนะทุกคนว้า หน่วยนี่นะ โอ้โคตรสวยเลย ปลอดสารพิษกินอะไรก็หวาน โอเคทุกคนนี่เอาแล้วเนาะอุ้ยน้ำมักนัดน้องดีม ในที่ปกไว้คือเก่า เดี๋ยวพอแล้วมาพอแล้วตื่นเนาะอ้าวเป็นยังคือมีแต่ง่าว่า พอแล้วบุ้งวัวน้องดีมมานะเดี๋ยวสิไปปอกสู่น้องดีกินเนาะทุกคนเดี๋ยวสิไป โอ้ หนักมาก ขนาดสี่หน่วยซื้อเลยทุกคนแบบเฮ้ย ทำไมหนักจัง แบบหน่วยหน่วยก็แบบหน่วยใหญ่น้อยๆสลับปนกันเนาะทุกคนเนาะ นี่ นี่ทุกคนป้าตัวนั้นมันถึกตัวหนูเจาะนะทุกคนเนาะหลายหน่วยเติบที่ถึกตัวหนูเจาะเพราะตัวหนูหลายหลาย โอเคเดี๋ยวทุกคนไปเจอกันที่เฮือนเลยเนาะว่าทางมื่น ทางมืดแล้วน้องดีมสิจับท่ายไปนำทางบ่ได้นะโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่เฮือนกันเลย
แม่ไอ้ด้าไปใส่ว่าคือบ่เห็นก็
นี่ทุกคนน้องดีมก็ได้เอาหมักนัดมาแล้วเอาให้แม่เวิร์นปอกนะเพราะว่าสีมือปอกหมักนัดน้องดีมนี่โอ้โห นี่ทุกคนแม่เวิร์นเกี่ยมของแต่งกิน
สบายดี
แม่ปอกมังนัดที่เนี่ย
เอาลูกกูบอกซะ
ลูกปอกอ่าบ่บ่งาม แล้วก็แถมเม็ดอันนั้นมากันหลาย
นี่มันไม่เบิร์นกับน้องดี้ไปเอามา
โอ้ไปเอามาให้สุภาพกันแหละ
น้อยลวก
<laughs>
นี่ดอกข่าทุกคน
แมน
ดอกข่าลายๆลวกกินกับป่นป่าเนาะป่นเขียด
ด้วย
จะยุ่ง
เมื่อกี้ลูกไปโอ้คันให้คันมาป้างาม
งามปะ เอา ลวกกิน
เนาะ
กับเจียวปลาแดก
โอ้แซ่บได้นะ
ไปทอดน้ำให้จ้ะ
เลยโอเคทุกคนวันนี้กลับมาฮอดเหือนแล้วเนาะน้องดีก็สิมาปอกให้น้องดีน้องดีอยากกินบ่
อืม
อยากกินเนาะ
อืม
น้องดีจะเริ่มปอกกันเลยมา อยู่ในเฮือน
ไอดีมได้บ่
ฮะอหย่างไง
จะใจบ่
โอ้ตกใจแท้ อยู่ในเฮือนมืดนะทุกคนก็เลยว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่นอกเฮือนกันเลย มากแบบ <laughs> สีหวานด้วยสีส้ม มาลุ้นกันทุกคน น้องดีอยากกินแห้งบ่
กิน
อยากกินหลายๆบ่
กินแล้ว
<laughs> เอ้ด้าไปใส่ก็ น้องด้าไปทุ่งนาเลยทุกคนเนาะยังบกลับเฮือน
นนได้ไปหนนา
ยังยังโบมาเฮือนไปช่วยเวียกคุณพ่อ
ช่วยเรียกคุณพ่อ
ครับ
เฮ้ย บ้า
<laughs> วันนี้เข้ามา
จริง
น้องดีเกียมกินเด้อว่าสิแซ่บบ่
แซ่บหวาน
นี่
หวานฉ่ำอร่อย
ฮะหวานฉ่ำอร่อยเหรอคะ
ไอ้ที่ชอบกินพันนี้
จะกินตรงนี้ เดี๋ยวดิปอกแล้วก่อนนั่งนั่งอยู่ซื่อไว้ น้องดี
นี่เช่นนันดีไอ้ดาวให้นะ
โดยไอ้ดีไปโรงเรียนมื้อนี้ดีอันสครูว่าว่าอะไร
ไอ้ที่เขียนบอสอน
หึอนุปสองให้สิบอก
อนุบาล
เออดีเรียนอนุบาล
เออจะว่าอนุบาล
โดยโดย เปลือกเนื้อนี่ก่อนแล้วบัดนี้จะไป
น้อยช่วย
ไปให้อันตรงงัว ตรงงัวมักนิดหน่อยเนาะ
ตัวหนวดกินกินเปื้อนปอดได้
นั่นจะบอก
เออไปแก่ใกล้
โอ้ไปเกลือไก่
เออ
วันนี้น้องดีจะเอา
ตัวหนวดกินปอดได้เปื้อน
น้องดีจะเอาแกนอัน บูฮู้แกนว่ะเขาเอื้นมาอย่างตาเอื้นไปละตามังนัดออกอะทุกคนเนาะ อืม นี่ทุกคนปอกมาละมันนี่ผ้าผ้าเป็นเปี้ยงอะไรแม่อะผ้าไหม
นี่เนาะ
ไงคือสีหวานเนาะมึงเนื้อมันเนาะ ชุ่มฉ่ำมากเลย
มักนัดน้ำผึ้งมูจักเนาะแดงดีเนาะเรื่อง
ฮะมังนัดน้ำเพิ่ง แม้ขนาดอุ่นอยู่เมื่อกี้ยุงกัดแขนลูกจึงก้นมันแดง
เออยามแรงเนาะยังยุ่งไล่ มาเด้อทุกคนกินมักนัดเนาะ
มาเด้อ
มาเด้อ
อุ้ยคอลงดีแหบนี่คือ
มาเด้อทุกคนมากิน
ลูกเสียวแกน
เด้อทุกคนกินมักนัด
มาเลยทุกคนมากินมักนัด
มาเด้อคุณคนมากินนัดเด้อ
เสียงน้องดีแหบ
แซ่บเด้ อ
แซ่บนะคะทุกคน
ดีเป็นวัดน้องดีเป็นวัด
นี่เป็นวัดว่ะ กินได้ไหมกินให้ทุกคนบ้างไหม
ป้า ใหญ่เลยเนาะ
แม่อันมากมากใหญ่แล้วก็อันยู่เสียงอะไรก็หนูจอบเป็นหูก็ใหญ่เลย
นี่ นี่คุณคน
อืม
คนนั้นได้กินนะ
มันหวานแล้วอันนั้นมาอันนั้นเอาเนาะ
เออน้องดีกินเด้อ
ใช่ป่ะ
ว่านบ่ลูก
มือเซาเดี๋ยวเพิ่นว่า
อร่อยจังเลยนะ
แม่ไปเอามังนัดมาให้ครูแน่เหรอเพิ่นว่า <laughs> ไปปั่นครูกิน
ฝนพตก ฝนพตกแม่บ่ได้ไปเอาให้มื้อหน้าก่อนเนาะ
นับให้ครูเนาะ
ว้าวอร่อยจริง
อืมอู้ หมักนึงเกือบล้นจานเลยเนาะ หน่วยใหญ่คักขนาดเลย
ปลูกเองธรรมชาติไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาอ้อยา
โอ้ มาลูกคอตัวนี้
อาขอโทษ
นี่ทุกคนน้องดีมที่กินให้เบิ่ง อื
อืม
อืม
ม หวาน
วันจำอร่อย
หวานฉ่ำอร่อย
แซ่บแซ่บทุกคนว่านดี
ครับ เริ่มมากินน้ำน้องดีมกับน้องดีมแม่เวิร์น
ไม่ได้
ถ้า เอฟ ซี มายามตอนนี้ได้กินมักนัดแน่นอนทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่
เมิน อืม หวานด้วยเนาะ
หวานจำอร่อย
อร่อยจังเลย
หวานจำอร่อย
อร่อยจริง
อร่อยจริงๆฮ่า
อุ้ย โอ้ยหมูดับ
อันนี้เป็นแบบอันนี้
ๆน้ำลายทุกคน
อืมอันนี้เป็นวัดนี่กินอันเดียวพอเด้อนี่เป็นวัดเด้อ
เออ
ไอ้ปะนั้นว่านปะนั้น ว่าน
หวาน
หมูแม่อันนี้บายอันนี้เป็นวาด
หวา
อ๋อ
อืม อันนี้อันนี้กินชม อันนี้กินฮึฮึ อันนี้ดับหา
คือ อืมครับ น้ำลายขนาด นะทุกคนอันนี้เปียง
นั่นกินจน จนจะมันบ้าเทดีเป็นนึงตัวนี้นะ
อืม เลย อืม
หวานฉ่ำอร่อย
โอ้ยป๊อปปี้มาละสงสัยเขามามาละ
แม่ ปี ปีนี้ก็ถือว่าได้กินหนักเนาะทุกปีก็ได้กินแต่หน่วยสองหน่วยเนาะ
เห็นป๊อปปี้มาแล้วทุกคนไอ้ด้าน้องด้าอาจจะมาละ
อืม
แต่ว่าป๊อปปี้มาฮอดก่อนสิ
อืม
มาสองปีนี้เนาะน้องดีมไม่เวิร์นบริซื้อมังนัดกิน ผ่านมาให้มันได้ซื้อมังนัดกินหน่วยหนึ่งห้าพัน
ห้าพัน หกเจ็ดเนาะถ้าหน่วยใหญ่ก็สิบ ฮอดบ่ บ่ฮอดเนาะ
เพราะแม่เบิร์นบ่เคยซื้อฮอตสิบพัน
อืม
บอกไปเพิ่นขายอยู่ตลาดงานนึกว่าฮอดบ่สิบพัน
ปี จักบ่ฮอดตินัดบ้านเฮาบ่ฮอดดอกเลยสิบพัน
เนาะ
ห้าพันก็
ประมาณห้าพันเนาะ
นัดบ้านเฮาไล่เด็กคนมานัดล้องชานนี่ไล่
จะได้ปลูกเป็นเดือนมันว่าหน่อยเนาะพอยามแล้วก็ให้แบบพอแม่ค้าพ่อค้ามาเอาเองแล้วก็ด้วยราคาถูกกันเนาะ
มากินน้ำ น้ำน้ำดีน้ำแม่ น้ำน้ำดีเลยมาก
ได้กำไรอยู่เลย
บ่ได้ออกไปเบิ่งอยู่อันข้างนอกเนาะข้างนอกตอนแม่ไปตะกี้ก็เป็นหน่วยยื้อแล้วก็มันเน่าหมดแล้วสุกหมดแล้วเนาะ
จักได้
บ่แม่นไปหัวอะไรเนี่ย
อื่นไปเบิ่งบ่
เหรอ
อือฮึ
เหรอ
แม่มังนัดนี่นอกกับอยู่นี่อันพันเดียวกันวะ
บ่ฮู้แหละ
ตัวนี้หวานไปเบิ่งตัวนั้นส้มซะ
เพราะว่าอัน เพราะว่าเราไป ไปเห็นเข้าค่ายน้อยอยู่แสงก็ซื้อมาปลูกซื้อมาปลูกเลยบ่ฮู้ว่าอันใดแซ่บบ่แซ่บ
เนาะ พอแล้วไปถามซื้อน้ำเพิ่น
ตัวนี้เราเอานอมาปลูกจึงเป็นไวนะคะเอาอัน คันเอาเอ้ยเอานอว่ะ เอิ้นนอมันเนาะออกอันนั้นอยู่อยู่จอมันเอิ้นหยังเอิ้นแนงเอิ้นแนงเอิ้นตาเอิ้นหยังฮ้อนมันเนาะฮ้อนบักนัด
เออแหนง อืม
แล้วไม่นานเป็น
อืม แม่ตัวมัน
อันนี้แม่ซื้อนอมาปลูกเป็นไร
ตัวมันห้างห้างมังนัดนี่นะแบบเออเป็นมังนัดขึ้นนี้เราก็แม่นปลายนะเอาส่วนห้างมันฮะ
เอาที่มันแตกแน่งขึ้นตามลำต้นอะไร
โอ้ตัวนั้นวะ
อืมเห็นบอกนะมันเป็นลายๆแน่งมันนะ
อืม
นั่นแหละเอาต้นปลูกนี่เป็นไว้
โอ้ อืม แซ่บ อืม
<coughs>
เขายังได้ใจบด
หืม
ช่วงเนี้ยทุกคนแบบอันขี่รถไปโรงเรียนหรือว่าทางทางนั้นนะแม่เนาะเพื่อสิขายเต็มเลยเนาะเหมือนกันเนาะ หน่วยทั้งหน่วยใหญ่หน่วยน้อยสลับปนกัน
เอาอิ่มเลย
อิ่ม
อิ่มเลย
อิ่มเลย
เลยแซ่บอร่อย
อ่ะคนนน อ่ะ
ไปจะมันหยิบเอา
อ่ะ
โอ้ให้แม่ใหญ่แท้
อ่ะ
ตอนนี้ ใหญ่เยอะ
โอ้กินข้าวแรงบ่ได้สำหรับกินมังนัดอิ่มล่ะ
อ่ะ
<laughs> พี่จ้อยกินมาก
อ่ะก่อน อ่ะก่อนนะแม่ก่อนนะดิม
อืม
ๆอืม
ป้าไปจานนะก่อน
ใบนี้กันก็ได้กระปุ้งกระปุ้ง
ป้าไปจานก่อน
บกเปื้อน
อ่ะ
อืม ป้าไปก่อนแม่บุยมือจับละ
น้องดิ
นี่กินโลด
แซ่บกันอ่ะ มือแพ้คู่เนาะ มือที่ไปบางเหียนที่
มือหนุ่มเหียนพัก
เอาจับ
มือหนุ่มเหียนพักวันเด็ก
อ่ะ
อืม
เนาะ วันที่หนึ่งวันเด็ก
วันเด็กเขาไปใส่
คนนอนดี
ไปเรียนใส่วันเด็กนะ ฮะ
เออ
วันเด็กไว้ไปใส่
ปลูกต้นไม้
เออเปล่านี่กันแม่
โอ๊ยมาจันเอาดี
ไปที่กินรส
อ่ะ
ดิมอิ่มน่ะน่ะดิมกินวิ่งนี่ดิมก็พอละ หืม
กินจ้ะ
อืม อะไรทำไมเนาะ
อันนี้ไม่ได้กินแบบนั้น
นั่นแหละบ่ยาก ไปหยิบให้
โอ้
เรากำลังทำคลิปอยู่นะ
น้อง
เฮ้ย ให้ทุกคนกินเดี๋ยวมากินแล้วให้ทุกคนกิน
อืม อืม แซ่บบ่
โอ้ยอิ่มเลยแม่นะ
เขาเรียงบ่ได้หรอ
นี่เดี๋ยว นี่อิ่มป่ะ
อืม
ว่าทำไม
หวานฉ่ำ
หวานฉ่ำมาก
จำน้ำมัน
อืม ทำน้ำ
ดูมันเนี่ย
อ๋อยินเสียงน้องด้ามาละ
อืม ไม่ได้ยินเสียงไอ้ดากับพ่อมาละ
เนาะ
ไม่ไม่เห็นป๊อปปี้มาแล้วบนนึงกับฮอดดอกคน
แซ่บปะดิ
ป๊อปปี้มาป๊อปปี้มาก่อนมาแม่เห็นแม่เห็นแม่เห็นป๊อปปี้มาแม่ว่าน้องด้าต้องใกล้สิมา
หมักนัดภาษาไทยพี่เอิ้นว่าหมักอย่างสับปะรดว่ะ
สับปะรด
สับปะรดที่บ้านน้องดีม อร่อยมาก <laughs> เออแม่ถ้าถ้างัวบ่เข้านี่สิเป็นหลายกันนี่เนาะหมักนัดเนาะ เพราะว่า
โอ้หัวหักทิมบักอะไร
อ่าก็ก็สิได้กินทุกคนแบบอันเอามาปลูกบ่ก็หลายเทื่อเนาะแบบไปซื้อมาปลูกหั่นน่ะ มาปลูกตอนนี้งัวเข้าหรือว่ามันตายแล้วก็ ซื้อมาอีกมาปลูกอีกงัวเข้า
ตายใส่ ล่าสุดงัวมาหักหน่วยมันกินสิตายใส่
เออ <laughs> ล่าสุดงัวมาฮักมาฮักทิมฮักทิมลูกลูกกับไปได้หอมมาจนได้แบบพกเสือหนึ่งนะแม่เนาะ
อืม
อันถ่ายแล้วบ่ซั่นละป้อ
มันเรื่องมันกิน เรื่องงัวกินแต่คนยังได้กิน
แม่น เบิ่งอันตอนนั้นหน่วยน้อยๆซ้ำกำปั้นเนี่ยงัวมาฮักทิมฮักทิมน้องดีกับน้องด้าไปสวนเก็บมาเก็บมาได้พกเสื้อบักใหญ่
ว้าว
นี่แซ่บบ่
โอ้ บ่แซ่บก็ให้หูไปนำย้อยฮอดซอกคุณ
เอาแม่ว่าแท้ได้ว่าเด็กบ่ไปลิงแสวะ
อยู่เหือนไปปลูกต้นไม้อยู่นา
แม่คิดหยัง
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้อ๋อวันเด็กไปปลูกต้นไม้
แล้ววันวันปลูกต้นไม้แห่งชาติ
อืมแม่สิปลูกต้นอย่างอื่น
มีกกมากมังกรนั่นซ้ำกก
โอ้มากมังกรอุ้ยมากของโปรด ถ้าอันถ้าถ้าเอาแม่มากมังกรนี่ปลูกจากปีได้กินวะ
<coughs> จังเลย
จักแล้ว ใช่บ่ดิ
เราขึ้นนานมาฮอดใช่ปะ
แซ่บ
ยกโป้แน่ ยกโป้
เปิดโอกาส
ว้ายเช็ดมือเช็ดมือใส่ดีม
เปิดโอกาสได้ มองเนาะ
ไอ้แม
ยัง่
เจ
โดย็
บ
เจ็บอย่าง
เจ็บเกิน
เจ็บก้น
โดด
ร้องเพลงชาติลาวเด้
สะเจ้าตาตา
เฮ้ยห้องดีๆไหม
อ่า
เอา
ไปไป โอเคไหม
โอเค ทุกคนมาจบคลิปไว้ดีมะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะว่าเบิ่งมักนัดปีนี้โอ้หวานซ้ำปีกายปีก้อนท่านก็
หวานช่ำอร่อยอ่ะ
บ่สู้ได้กินนะเนาะ
เอามักนัด เอามักนัดมาสู้ทุกคนกินมื้อนี้
แมนจังไหนคลิปนี้ก็ฝากทุกคนดูโฆษณาทั้งดีมกับน้องได้เลยนะคะ ทุกคนคลิปนี้
นอนดีนอนแม่
เออน้องดีแด
น้องดีน้อง ดีม ไอ้แม่ก็สิขอตัวลาไปก่อนจังไหนก็ขอขอบคุณที่คนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าแต่ต้นจนจบ
แบบนี้
จบคลิปนี้ก็ฝากทุกคน
นะ
กดไลค์ กดแชร์กด subscribe อย่างอีก เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าคลิปต่อๆไป
นอนดีนอนแม่นอนได้
ให้คลิปต่อๆไปและที่สำคัญก็อย่าลืม
กดเล่น
ติ๊งติ๊งติ๊ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ขอ
นอนดีนอนแม่นอนดี
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อุยจุบลาครับ <laughs> สุบอย่าดม <laughs> โอเคทุกคน บ๊ายบาย อร่อยมากเลยวันนี้น้องดีสุบอย่าดมทุกคน บ๊ายบาย